คุณอยากรู้ไหมครับว่าถ้าอยากเป็นนักแข่งรถในสนามแข่งขัน circuit คุณต้องใช้เงินกี่บาท วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าสำหรับใครเนาะที่กำลังมีความฝันนะว่าอยากจะเป็นนักแข่งรถนะหรือเริ่มต้นจะเป็นนักแข่งรถนะจะต้องมีตังกี่บาทเดี๋ยวนี้จะเล่าแบบละเอียดเลยนะ อันนี้เราจะเล่าเป็น2เงื่อนไข2เงื่อนไขเอาจากประสบการณ์มาแบ่งปันนะเอาจากสนาม PT Magneton ก่อนที่ผมไปก่อนนะ
ระยะด้วยครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหวาดเสียวมากเลยห้ามกะพริบตาครับกับ
สนาม PT Magneton นะครับที่เราไปวิ่งที่โคราชเมื่อช่วงเดือนตุลาคมเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาเนาะเราไม่มีรถแข่งเป็นของตัวเองเราไปเช่าเขานะครับค่าเช่ารถแข่ง ที่เป็นรถแข่งจริงๆเลยนะ ค่าเช่าจะอยู่ที่ 50,000 บาทต่อครั้ง นะครับผมใน 50,000 บาทตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้รวมในฝั่งของค่าซ่อมบำรุงเนาะแล้วก็ไม่ได้รวมในฝั่งของช่าง service เนาะ 50,000 บาทจะเป็นค่าเช่าตัวรถค่าช่างต่อ1สนามจะอยู่ที่ 10,000 บาทอันนี้มันมีสัญญาด้วยนะว่าถ้าเกิดชนอะไรก็เราก็ต้องเป็นคนซ่อมตามจริงด้วยเนาะ นี่ตอนนี้จ่ายไปเท่าไหร่ละ 60,000 บาท ต่อมาที่จะต้องมีคืออะไรครับรถแข่งยางเบรกส่วนสึกหรอยางเนี่ยถ้าเกิดเป็นล้อขอบ15เนี่ยก็ต้องเตรียมไว้ประมาณ 20,000 บวกลบถ้ารวมผ้าเบรกด้วยรวมค่าถ่ายของเหลวด้วยเฉพาะค่า service ให้พร้อมแข่งเนี่ยอีกประมาณ 30,000 บาทเท่าไหร่ละ 90,000 บาท มีรถละต่อไปที่ต้องมีก็ต้องมีอะไรครับมีอุปกรณ์ safety มีชุดมีอะไรต่างๆเนาะถ้าอยากจะเริ่มแข่งรถนะครับนอกจากตัวรถที่ผมอยากให้คุณโฟกัสแล้วนะผมอยากให้โฟกัสที่ตัวชุดด้วยนะตัวชุดแข่งขันเนี่ยมันก็จะมีถ้าเอาเป็น rate FIA เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ตั้งแต่ประมาณราคา 30,000 บาทจนถึงราคาเป็นหลักแสนก็มีรองเท้ามันก็จะมีตั้งแต่คู่ละหมื่นกว่าบาทไปจนถึงคู่ละ 24,000 ที่เราใส่อยู่เนาะแต่จริงๆแล้วรองเท้านี่มีไปถึงราคาแบบ 50,000 ก็มีนะ นี่เรามีเสื้อชุดแข่งตัวนอกกันเนาะหลักหมื่นจนถึงหลักแสนมีรองเท้าแล้วก็มีตั้งแต่หลักหมื่นต้นๆไปจนถึงประมาณ 30,000 50,000 ก็มีแต่ของเราใช้ประมาณ 24,000 ก็พอ ต่อมาต้องมีก็คือ หมวก กับฮาน safety หมวกกับฮานคุณตีไปเลยประมาณ 130,000นะครับผมหมวกที่เป็น FIA นะแล้วก็ฮานตัวที่ล็อกไว้นะประมาณ 130,000 เป็นกี่บาทและขนมปังบวกให้พี่หน่อยกดเครื่องคิดเลขบวกให้พี่หน่อยทวนเลยทวนเลยเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่ใช่เป็นการดับฝันแต่เป็นการเอามาแบ่งปันให้ฟังว่าทุกความฝันนั้นคุณต้องใช้เงินนะครับเราจะได้มี passion ในเรื่องของการทำงานหาเงิน อ่ะ 50,000 ตัวรถเช่า 50,000 แล้วก็บวก service 10,000 บวกค่าของเหลวยางผ้าเบรกอีก
บวก service บวก
30,000 เป็นเท่าไหร่ละ
90,000
90,000 บวกค่าชุดแข่งที่ต้องซื้อไปอีกประมาณ 50,000 บวกรองเท้าไปอีก 24,000 หมวกกันน็อกเอาแบบ FIA เอาแบบเริ่มต้นเอาตัวถูกหรือตัวแพงดีท็อป
เอาขั้นต่ำก็ได้
เอาขั้นต่ำเนาะ
ขั้นต่ำ
เอาขั้นต่ำที่ใช้งานได้ประมาณ 70,000 ฮานอีกประมาณ 25,000 เสื้อซับในกันไฟกับกางเกงในซับในกันไฟอีก 11,000 ถุงมืออีกประมาณ 20,000 ตอนนี้เราก็พร้อมจะไปแข่งรถที่รายการ PT มาในตอนละเบ็ดเสร็จแข่งรถแบบไม่มีรถราคาเท่าไหร่ครับ
ขั้นต่ำ290,000 บาท
290,000 กว่าบาท อันนี้คือสนามแรกนะ
วงเล็บกฎระเบียบ FIA นะ
อันนี้เป็นกฎของ FIA นะ เราพูดกันบนเงื่อนไขของรายการที่เป็น FIA นะ คือรายการที่มีมาตรฐานสูงเนาะ แต่ถ้ารายการที่แบบว่าเป็น car club จัดกันเองก็
ทั่วไปคาขับนี้ก็
หมวกก็หมวกกันน็อกอะไรก็ได้
หมวกยังไงก็ได้
แล้วก็ชุดแข่งก็ตีไปประมาณ 3,000 4,000 แล้วก็รองเท้าก็แล้วแต่คุณจะใส่ underwear เขาไม่ได้ fix อะไร แต่ต้องบอกกันนะ
tie-in ให้พี่โอ
ไปซื้อที่ร้านพี่โห Racing Garage ได้พ่อค้าถึงใน Facebook เขาอาจจะโพสต์โหดไปหน่อย แต่ตัวจริงผมบอกเลยน่ารักมากนะพี่โอ Racing Garage เดี๋ยวแปะ contact ให้เขาหน่อย อันนี้โฆษณาให้ไม่ได้คิดตังค์
ขอบคุณขอบคุณแหละ
โอเค อันนี้จะเป็นเงื่อนไขของการแข่งรถที่แบบรายการที่มีมาตรฐานเนาะ แล้วก็เป็นในฝั่งของค่าใช้จ่ายทั้งหมด อันนี้คือรายการอาชีพนะ อ๋อ ลืมบวกไปอีกอย่างหนึ่ง ค่าใบขับขี่รถแข่ง
อ๋อใบขับขี่รถแข่งใช่
บวกไปอีก 3,000 เป็นยอดเท่าไหร่ครับ
สาม สองหมื่นเอ้ย 290,000
สองเก้าสาม
293,000 293,000 บาท อันนี้สำหรับการแข่งรถในสนามที่1
กำไป300,000ถ้วน
อ่ะตีไป 300,000 ถ้วน let's say 300,000 ถ้วน ก็ทุกความฝันต้องใช้เงินนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความฝันและยังไม่มีรถนะครับ อีกเคสหนึ่งจะเป็นเคสของการไปวิ่ง car club สำหรับคนที่มีความฝันอยากจะเป็นนักแข่ง แต่ว่าไม่ได้จะแข่งเป็นรายการอาชีพแบบนั้นนะครับ เอาเป็นแค่แบบไปวิ่งเอา feel ไปวิ่งเอา feel แต่เราต้องคุยเงื่อนไขกันก่อนนะว่าความปลอดภัยเนี่ยรายการแข่งขันใหญ่ๆเนี่ยกับรายการ car club เนี่ย มันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควร แต่ผมไม่ได้พูดว่า car club ไม่มีมาตรฐานนะ car club ก็มีมาตรฐานระเบียบการแข่งขันเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งที่อาจจะมีการผ่อนปลนในบางส่วนบางประเด็น ในการแข่ง car club เราต้องมีอะไรบ้างครับ รถ ตัวรถก็เป็นรถบ้านอะไรก็ได้เนาะ แต่ผมก็อยากจะเน้นย้ำในเรื่องของยางกับเบรก แข่งรถเนี่ยเน้นกับยางกับเบรกช่วงล่างประมาณนี้เนาะ
ช่วงล่าง
ยางเบรกช่วงล่างตีแล้วเซไปเลยนะครับ เริ่มต้นนะสมมติว่าเรามีรถเก๋งอยู่คันหนึ่งเนาะ อยากจะเอาไปวิ่ง car club ต้องทำยาง เปลี่ยนยางเนาะ เปลี่ยนผ้าเบรกเนาะ 20,000 ขอสตาร์ท 20,000 ก่อน สตาร์ท 20,000 ต่อมาที่จะต้องเตรียมไปคือค่าสมัคร ค่าสมัครก็ประมาณตีไปประมาณสัก 2,000 บาท โดยประมาณต่อ1 race นะ 2,000 บาทโดยประมาณ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของค่าเครื่องแบบเครื่องแต่งกาย ถ้าเป็นแข่ง car club อะเราเอา feel ไหม เราเอาแบบเป็นเสื้อผ้าได้ไหมเอาเป็นเสื้อผ้าด้วยดีกว่าเนาะ
อ่ะ ใช่ใช่
ถ้าจะใส่เป็นชุดแข่งด้วยเนี่ย ชุดแข่งก็อยู่ใน rate ประมาณ 3,000 บาท มีชุดแข่งมี rate 3,000 บาทมีแต่เป็นของจีนเลยนะก็เวลาใส่ก็เครื่องแต่งกายก็แล้วแต่ branding แข่งเอา feel แข่งเอา feel แข่งเอา feel หมวกกันน็อกตีประมาณ 2,000 รองเท้าตีไปประมาณ 4,000 ถุงมือประมาณ 2,000 เป็นเท่าไหร่ล่ะครับ
33,000 บาท
33,000 บาทอันนี้รวมค่าเปลี่ยนยางทุกอย่างหมดแล้วเนาะ ประมาณนั้นสำหรับการแข่งขันรถยนต์เนาะในหนึ่งสนามเนาะแข่ง car club ก็ไม่เบานะแข่ง car club นี่ก็
ก็เจ็บอยู่นะ
ต้อง มีระดับเท่าไหร่นะ 30,000 บวกลบ
ใช่
ตีไปเลย 30,000 บวกลบเนาะต่อสนามแข่งขันนะครับผมเนาะต่อสนามแข่งขันเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้ล้อเล่นกับในเรื่องของตัวรถในเรื่องของความปลอดภัยนะเพราะว่าต้องคุยกันก่อนนะการแข่งขันรถยนต์เนี่ยความเสี่ยงมันคือในเรื่องของความเร็วในเรื่องของแรงกระแทกในเรื่องของไฟไหม้อันนี้เป็นความเสี่ยงมากๆที่เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าการแข่งขันรถยนต์ในสนามเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงแต่เสี่ยงน้อยกว่าบนถนนเยอะมากเพราะว่าการที่เรา set up รถมา1คันเนี่ยเราจะหาสักพื้นที่หนึ่งไป test รถอะถ้าเราไป test บนถนนน่ะผมบอกเลยยังไงนะไม่มีทางที่คุณจะเค้นมันออกมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพ ถ้าคุณอยากจะลองว่าของที่คุณใส่ลงไปในรถมันดีหรือมันไม่ดีนะหรือว่ารถที่คุณทำมาถ้าคุณรักรถนะคุณ set up รถเจ๋งหรือไม่เจ๋งนะ แนะนำให้พาไปลองวิ่งในสนามเดี๋ยวรู้นะครับผมนะ
สวัสดีทั้งบ้านทั้ง 1,100 คนโรเตอร์แซง S1 แบบนี้ครับ
นี่ครับโรเตอร์บอกผม
โอ้โห
วิ่งได้ครับ1 นาที 20 แล้วติด
มุดในลูกมุดในเดิน
แม่
ท้ายขึ้นนั่นน่ะ
ท้ายขยับตลอดครับ
ท้ายขยับ
แล้วก็หมดเวลาครับสำหรับ Super Racing 1 นาที20
เพ ราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นเวลารอบนี้ครับ
อ๋อแล้วก็ในเรื่องของใบขับขี่รถแข่งนะครับผมก็ลืมแจ้งไปเนาะว่าใบขับขี่รถแข่งนะครับถ้าเป็นรายการ car club ถ้าเป็นรายการ car club นะไม่ต้องใช้ใบขับขี่รถแข่งนะครับใบขับขี่รถแข่งนะครับจะเป็นใบขับขี่ที่ออกใบอนุญาตนะครับโดยรยสทนะครับผมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยนะครับชื่อเต็มของเขาก็คือใบขับขี่นักแข่ง มันก็จะมีตั้งแต่ Type C เกรด C เกรด B เกรด A นะแล้วแต่เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นบัตรภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าบัตรเบ่งคือถ้าคุณมีบัตรนี้คุณเบ่งได้เลยคุณคือนักแข่งอาชีพนะครับผมเนาะค่าใช้จ่ายไม่สูงมากประมาณ 3,000 บาทถ้าเป็นรายการ car club ไม่ต้องใช้นะก็คือสามารถที่จะใช้ใบขับขี่รถยนต์นี่แหละเอาเข้าไปยื่นสมัครทำปกติได้เลยเนาะแต่ถ้าเป็นรายการใหญ่ๆเช่นรายการที่ได้เป็น FIA หรือเป็นรายการ One Make Race หรือ เป็นรายการ TSS นะครับที่ผมทราบมาเนาะรายการพวกนี้ใช้ใบขับขี่รถแข่งทั้งหมดนะครับใบขับขี่รถแข่งเนี่ยเงื่อนไขการทำนะครับก็คือเข้าไปติดต่อที่ราชยานยนต์สมาคมนะครับผมเพื่อยื่นขอทำเรื่องนะครับสมัครใบขับขี่รถแข่งเขาก็จะให้เอกสารของเรามากรอกเนาะแล้วก็จะต้องไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพก็คือในเรื่องของการตรวจชีพจรตรวจโรคประจำตัวต่างๆตรวจสายตาอันนี้สำคัญมากๆเนาะในเรื่องของตรวจตาบอดสีกับสายตาสั้นตัวนี้เขาจะตรวจละเอียดมาก แต่ถ้าสำหรับท่านที่มีอายุเกิน 40-45 ขึ้นไป ในใบรยสทเนี่ยตัวสุขภาพเนี่ยเขาจะแจ้งให้เราทำการ test ในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจด้วยป้องกันหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับผมเนาะใบขับขี่ทำไม่ยากค่าใช้จ่ายประมาณ 3,000 บาทนะครับผมรายการใหญ่ต้องใช้รายการเล็กไม่ต้องใช้ครับ ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้นะจะเป็นเรื่องราวดีๆเป็นการแบ่งปันเนาะเพราะว่าสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักแข่งรถ ลองเอาจากที่ผมเล่าไปลองประเมินดูก่อนว่ามันโอเคไหมค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝันนะครับและย้ำเหมือนเดิมว่าทุกความฝันต้องใช้เงินขอให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อหาเงินขอบคุณครับ